สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมากินชาบูกันนะครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับชื่อว่าเชียวเล้าอยู่สารคามนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาสองที่ครับงั้นเอามาล่ากับกระดูกหมูตรงกระสือน้ำซุปที่นี่จะมีเจ๊อย่างปกติชาบูจะกินน้ำใสกับน้ำดำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้จะลงกินมาล่ากับกระดูกหมูนะครับไปจะไปเอาน้ำจิ้มกัน มีน้ำจิ้มเจียวน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้น่าจะเป็นสุกี้อันที่สั่งมาแล้วน่าจะเอาสุกี้น้ำจิ้มถั่วกังโอ้เราก็จะใส่ผักใส่กระเทียมด้วยใส่พริกด้วย โอเค หม้อมีสองอย่างเล็กๆน่ารักดี หมู เยอะมาก ข้าวผัดไก่ตงอันนี้คือมือไก่มีสปาเกตตี้ด้วย เยอะมากทุกคนส่งดันด้วย ของเล่นมาเยอะมากทุกคนแล้วก็กินผักทอด อร่อยอ่ะร้านนี้ทั่วมาอร่อยสุดท้ายก็คือทุกร้านจะมีส้มตำเพราะว่าเราอยู่ในภาคอีสานคนอีสานต้องกินส้มตำเรามาสั่งเนื้อกันจะมีเนื้อออสเตรเลียด้วยแล้วก็อาทิตย์จะทุกอย่างจะสั่งเนื้ออย่างแล้วก็อะไรที่อร่อยจะสั่งเพิ่มด้วยเนื้อเรามาแล้วทุกคน เนื้อโอ้เนื้อนี้น่ากินมากทุกคนเสาร์อาทิตย์ก็คือถ้ากินชาบูกับเพื่อนกินชาบูกับครอบครัวพวกมีความสุขนะเยอะมากทุกคนอันนี้เห็นไหมอาทิตย์จะลงกินซูชิกว่า อร่อยแล้วก็เนื้ออกใส่ไว้ในกระดูกหมูลองกินกระดูกหมูกว่า อร่อยมากเนื้อมันนุ่มอ่ะน้ำซุปกับน้ำจิ้มเข้ากันมาก คนจีนจะกินหม่าล่ากันนะทุกคนรสร้านนี้ใช้วัตถุดิบดีด้วยนะเนื้อดีมาก ชอบหม่าล่าอร่อยมากแซ่บอะไรเด้อทุกคนแล้วก็มีของหวานด้วยนะเดี๋ยวลองกินของหวานต่อ โอเคทุกคนกินข้าวเสร็จเราต้องไปกินของหวานไปไอศครีมกัน ชาไทย เขามีอันนี้ด้วยนะทุกคนไอศครีมมี8รสชาติด้วยเยอะมากแล้วก็มีท็อปปิ้งด้วยใส่ในไอศครีมได้ โอเคแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสมาที่ร้านเชลเรานะครับ สวัสดีครับ เรากลับบ้านกันนะครับ